สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ ยู บี ซี Academy Fantasia True Moments ค่ะ ถ้าจะกล่าวถึงรายการ Reality ที่บุกเบิก และสร้างกระแสประสบความสำเร็จมากในประเทศไทย เรียกได้ว่าปูทางรายการ Reality Show ต่างๆ ในประเทศไทยนี้คุณผู้ชมก็คงจะนึกถึงรายการ ยู บี ซี Academy Fantasia ของเรานะคะ ครั้งนี้ค่ะ คุณผู้ชมจะได้เห็นการกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ของ สิบสอง นักล่าฝันเซตใหม่ ที่จะมาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันเป็นเวลา สิบสอง สัปดาห์ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผ่านมุมกล้องกว่า เจ็ดสิบเจ็ด ตัวด้วยกันนะคะ เรียกได้ว่าคุ้มสุดคุ้มค่ะ ยี่สิบ วันนี้คุณผู้ชมจะได้ติดตามทุกๆอิริยาบถของเขาในทุกๆวินาทีกันเลยค่ะ
สองสาม action
บนทางเดินที่ดูยาวไกล กายและใจ ยังคงเดินไป จะไม่มีวันไหนที่หันหลังกลับ
อาจจะลม จะมีน้ำตา ก็จะลุกขึ้นมาด้วยตัวฉันเอง ฉันมั่นใจกับทาง
หนึ่งสองสาม action มองกล้องครับ
ที่เลือก
มิวไม่เอา มีเอาใหม่อ่ะมีเอาอารมณ์ใหม่ครับ สาม action เออเปรี้ยวหนึ่งสองสาม action จดเล่นตรงนี้นะครับ feeling มากกว่านี้หนึ่งสองสาม action
หัวเราะหรือยิ้มออกมาเท่านั้นเอง
ใช่แล้วก็ มุมกล้องที่เนี่ย
อย่างเงี้
เนี่ย
อย่างเงี้
ยอย่างเงี้ย
เราชอบ movement
ยเราชอบอย่างนี้แต่หน้าต้องขึ้นมาหากล้องแล้วแหกปากตาเติมมา
แต่แต่ละแต่เงยหน้า เออแค่นั้นเองแหกปากไป
แล้วไม่ต้องห่วงหล่อเลยแบบ
เออ ปล่อยเลย
ให้มันสุดอ่ะ
หล่อไม่ขึ้นโจ
หล่อไปล้อ
หล่อไม่รอด
ไปเร็ว
อย่างเงี้ยดูมันโรคจิตไปอย่างเงี้ย ชอบอันเนี้ยอันอันก้มหน้าที่พี่บอกว่าเคยเห็นคนหัวเราะสุดๆไหมเนี่ย
เชียงว่า อันเนี้ย น่ารักอ่ะ
เหมือนกับเราฟังฟังเพลงแบบสี่เฮสเซนเราฟังแล้วแบบว่ามีความสุขกับมันเต็มที่อ่ะแล้วแบบมาที่กล้อง contact กับกล้องมา
ร้อยของหัวเราะ
แล้วหัวเราะทิ้งอย่างหนึ่งสองสาม action โอเคเปรี้ยว สูงหนึ่งสองสาม action เออ
เป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ ฝันไม่เคยยิ่งใหญ่เกินใจ ของคนอย่างฉันจะให้ น ของฉันได้เป็นจริงให้ได้ บอกตัวเองบอกกับใจว่าสักวัน จะต้องไปได้ของฉัน จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้า จะไปไขว่คว้าเอามาในใจฝัน จะไปให้ถึงปลายทางในวันนั้น จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ จะไปเป็นดาวโดดเด่นสายตาจ้า จะไปไขว่คว้าเอามาในใจฝัน จะไปให้ถึงปลายทางในวันนั้น จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ